เมื่อวานกูใส่ปลายคางตอนนี้ปวดแขนอยากจะกินดอนจัด ตอนนี้อยู่กับ beat Doja อยากจะนอนโซฟาแล้วตอนนี้พร้อมหลับ แม่สายก็ตอนนี้ร้อนจัดเลยมานั่งเปิด beat แล้วมานั่งคล้องศัพท์โคโรนาอยากจะจ้องลงปอดแต่ก็โทษทีว่าเพราะมะเร็งจองครับ วิชาที่กูได้จากค่ายไม่ใช่ทำอาหารแต่มาใช้นั่งยำ เบิร์นควันให้มันเข้าเต็มปอดให้เตเป็นต่อให้ฟูอาร์ตนั่งพัน รถไฟไปสักสี่ห้าตัวถ้าพวกมึงไม่ไหวให้มึงไปนั่งพัก พวกพวกเหี้ยให้มึงบอก shut up ให้มึงบอก fuck up แล้วก็จงหุบปาก โทษทีที่ตัวกูหลุดปากเพราะว่ากูสุดกว่าแล้วก็แรปโคตรชิลทุกวันกูต้องโดนครูด่าไม่ว่าเรื่องทุกอย่างแต่ว่ากูโคตรชิลสัมผัสตัวกูอะโคตร drill ตอนนี้ flow ชิลไปตามจังหวะ ตัวกูมันก็อาจไม่เก่งแล้วก็อาจจะกากแล้วก็อาจโดน kill เมื่อวานกูโดนเสยปลายคางตอนนี้ปวดแขนอยากจะกินดอนจัด ตอนนี้อยู่กับ beat Doja อยากจะนอนโซฟาแล้วตอนนี้พร้อมหลับ แม่สายก็ตอนนี้ร้อนจัดเลยมานั่งเปิด beat แล้วมานั่งคล้องศัพท์โคโรน่าอยากจะจ้องลงปอดแต่ก็โทษทีว่าเพราะมะเร็งจองครับนิสัยกูค่อนข้างใจร้อนแต่ว่ากูใจพร้อมยิ่งกว่ามวยคาดเชือกมึงอย่าเสือกมาเรียกกูว่าน้องเพราะว่าการกระทำมึงไม่ควรไว้หน้า คนอย่างมึงมันไม่ควรให้ค่าแม้แต่เหรียญห้าบาทยังไม่อยากให้แม่งอย่าให้กูได้ด่าได้แช่งเพราะคนเสแสร้งมันไม่ควรให้ค่า ความจริงกูอยากเอาไม้ฟาดแต่กูให้แม่งบ้าไปละกันในแว่นตอแหลทำให้เขาแตกหักไอ้ส้นตีนแดกหมัดไปละกันในแพมและเพื่อนกูมันไม่ใช่ไฟนั้นที่ต้องเก็บทุกเรื่องในเหี้ยขยะมึงอยากเห็นกูเดือดใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้เลยในเหี้ยสวะ เมื่อวานกูจะเสยไปคางตอนนี้ปวดแขนอยากจะกินดอนจัด ตอนนี้อยู่กับ beat Doja อยากจะนอนโซฟาแล้วตอนนี้พร้อมหลับ แม่สายตอนนี้ดอนจัดเลยมานั่งเปิด beat แล้วมานั่งคล้องศัพท์โคโรนาอยากจะจ้องลงปอดแต่ก็โทษทีว่าเพราะมะเร็งจองครับ